ส่วนทางธรรมเล่าต้องเข้าสิบ เข้าสิบแล้วก็ตกศูนย์ ตกศูนย์คือใจหยุด พอใจหยุดนั่นเรียกว่าเข้าสิบแล้ว เห็นเป็นดวงใสถ้าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ดวงนั่นแหละ เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นทางไปของพระเจ้าพระอรหันต์ทั้งหมดในสากลโลก ในสากลธรรม พระเจ้าพระอรหันต์จะเข้าไปสู่นิพพานต้องไปทางนี้ทางเดียว ไม่มีทางแตกแยกจากกัน ไปแนวเดียวทางเดียวกันหมด ต่อแต่นี้ไป ก็ตั้งใจฟังบอกโดยตรงก็จำแล้วนะ ทำวัดรัตนาเสร็จแล้ว ก็จะบอกวิธีกระทำต่อไป วิธีทำสมถะวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถะวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลี่ยม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ส้นในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกทิ้งซ้ายใจขวา ข้างนอกโตก็ ดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโต เท่าเม็ดพุทธรักษา แต่ว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเราหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้บริกรรมภาวนา ประคองบริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง กรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่น ที่ฐานที่หนึ่งที่สองเลื่อนกันไปแค่เปล่าตา หญิงอยู่ซีข้างซ้ายชายอยู่ซีข้างขวากลงหัวตาแต่มุนตาออกตามช่องลมหายใจก็ออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่พราวตานะว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง สัมมาอรหังสามครั้งแบบเดียวกัน แล้วเลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับชาวตาเข้าไปกลางกักศีรษะข้างในไม่ก่อนใจขวาหน้าหลังหน้าบนกลางกักพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ตรงนี้มีลัทธิวิธี ต้องกลับตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย แล้วหลับตาอยู่ตาช้อนขึ้นข้างบนเลือกขึ้นบนเลือกไปเลือกไปจนกระทั่งค้างแน่น ให้ความเห็นกลับไปข้างหลัง พอกลับไปข้างหลังแล้วก็ค่อยให้เห็นกลับเข้าข้างใน พอตาเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สาม ไปที่สี่ป่าช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักใช้เหลือไม่ล้ำพอดีแล้วบริกรรมประคองเครื่องหมาย ในฐานที่สี่ป่าช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักว่าสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายไป ถึงป่าช่องคอเหนือโลกกระเดือกเหมือนกลางกักปากต้นไแก้ว ตั้งไว้ป่าช่องคอ บริกรรมประคองเครื่องหมายที่ป่าช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง จะเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเขาออก สะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายกลางกักข้างใน ของกลางดวงธรรมที่ทำในการมนุษย์ที่ใจหยุดนั่นเชียวตั้งตรงนั้น พอใจจดก็ที่ดวงใสเนี่ยสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง ถอยหลังเหนือกลางตัวสองนิ้วตรงนั้นมี050ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้าย กลางอากาศธาตุหน้าธาตุหน้าขวาธาตุดินหลังธาตุไฟซ้ายธาตุลมต้นไม้ซ้ายสะอาดแล้วช่องอากาศกลาง นั่นตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ทำไมถึงเรียกว่าศูนย์ตรงนั้น เวลาสัตว์ไปเกิดมาเกิดแล้วก็ มาอยู่ในที่10อยู่ในกลางดวงนั้น กายละเอียดอยู่ในกลางดวงนั้น พ่อแม่มันประกอบธาตุธรรมถูกตัวก็ตกศูนย์เดียว พอตกศูนย์ก็ลอยขึ้นมาเหนือกลางตัวสองนิ้วเท่าฟองไข่แดงของไก่ใสเป็นกระจกตรงหน้า นี่มันจะเกิดละ นี่ศูนย์ของนั่นละศูนย์ ศูนย์นั่นเป็นสำคัญนัก จะเกิดมาในโลกในมนุษย์โลกก็ต้องไปต้องเกิดด้วยศูนย์นั่น จะเกิดจะไปนิพพานก็ต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันจะไปสู่มรรคผลนิพพานต้องเข้าศูนย์นั่นไปเหมือนกันแบบเดียวกัน ตายเกิด เดินตรงกันข้าม ถ้าว่าจะเกิดก็เดินนอกออกไป ถ้าว่าจะไม่เกิดก็เดินในเข้าไป กลางเข้าไว้หยุดเข้าไว้ไม่กล้าเคลื่อน นี่ตายเกิดอย่างนี้ ให้รู้จักหลักอย่างนี้ เมื่อรู้จักหลักดังนี้แล้วก็ เราก็รู้ทีเดียวรู้เมื่อเช้านี่เรา ที่เราใจเราที่วุ่นวายอยู่นี่มันทำอะไร มันจะเวียนว่ายตายเกิด ถ้าใจเรานิ่งอยู่ในกลางนั่น มันจะเลิกเวียนว่ายตายเกิดเราก็รู้ตัวของเราอยู่ เราไม่ต้องง้อใครเรารู้แล้วเราเรียนแล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็ต้องทำใจของเรานิ่งให้หยุด ทำใจให้หยุด ทำใจให้หยุดจุดศูนย์กลางนั่น ทำใจให้หยุดเจ้าไปหยุดให้หยุดนิ่ง ให้หยุดเจ้าหยุดก็เข้ากลางหยุดใช่นะกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางซ้ายขวาหน้าหลังหลังบนออกในไม่ไปกลางของกลาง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 นิ่ง พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เห็นดวงใสแจ่มมันเกิดขึ้นเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หยุดอยู่กลางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นั่น หยุดอีก พอหยุดถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เกิดขึ้นมาอีกดวงแล้วเป็นดวงศีลเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน หยุดอยู่กลางดวงศีลนั่นแหละ พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นเกิดขึ้นอีกดวงแล้ว เท่าดวง เรียกว่าดวงสมาธิเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกันหยุดอยู่กลางดวงสมาธินั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงนึง เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เหมือนกัน เรียกว่าดวงปัญญาหยุดอยู่กลางดวงปัญญานั่นแหละพอถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่นแหละถูกส่วนเข้าเกิดขึ้นอีกดวงเรียกว่าดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่นแหละพอถูกส่วนก็เห็นตัวของเราที่ไปเกิดมาเกิดอ๋อไอ้นี่เองไปเกิดมาเกิดเข้าแบบต้นแล้ว ที่เลยเล่าให้ฟัง ให้รู้จักหลักอย่างนี้นะไม่เคลื่อนละอย่างนี้เคลื่อนไม่ได้ทีเดียวตายตัวเดียวที่ปฏิกรรมว่าสัมมาอรหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาอรหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดกึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันแล้วเข้าก็เห็นดวงใส สว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใส แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุด มันสับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาอรหัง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 สัมมาพอถูกส่วนก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องปฏิกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องปฏิกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกจะเสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้ สัมมาระหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยหยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้นายว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดนี่หยุดนี่แหละ เรียนกงนี้แหละให้มันได้กงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อน อื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่ซะให้มันตกลงกันก่อน มันหยุดได้แล้วเลยหยุดได้แล้วก็เอาละต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง ให้หยุดเที่ยว เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไม่ได้กับเขาเชียวหรือ ทำไมจะไม่ได้ทำจริงเขาแต่ทำไม่จริงนะแล้วมันไม่ได้จริงแล้วก็ได้ทุกคนจริงแค่ไหน แค่ชีวิตสิ เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือแต่กระดูกหนังช่างมันไม่ได้ไม่ลุกจากที่ นี่จริงแค่นี้ ได้ทุกคน ฉันเองสองคราว ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ได้ตายเถอะ นิ่ง พอถึงกำหนดก็มันได้ ไม่ตายสักที พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็รูปนั้น ประกอบความเพียรด้วยจาตุรังขวิริยะองค์สี่เหลือแต่กระดูกหนังช่างมันเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่า ประกอบด้วยจาตุรังควิริยะอย่างนี้พอถูกสวรรค์เท่านั้น เวลาหัวค่ำ